สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูผึ้งอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูผึ้งจะมาสอนการบ้านเด็กๆ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นคณิตศาสตร์ระดับชั้นป สอง นะคะ เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ หน้าแรกค่ะคือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อันนี้เขาให้เราโยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักนะคะ เราก็จะมาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนี้ตรงหน้าปัดของเครื่องชั่งเนี่ย เข็มชี้เลยเลขหนึ่งมาสองขีด อันนี้อ่านว่าหนึ่งกิโลกรัมสองขีดนั่นเองค่ะ เราก็มาโยงเส้นเลยนะคะ ข้อหนึ่งโยงไปที่หนึ่งกิโลกรัมสองขีดนะคะ ถ้าหากเด็กๆมีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดนะคะลูก เวลาหนูลากเส้นมันจะได้สวยๆนะ แล้วก็เรียบร้อยด้วยค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสองนี้เข็มชี้ตรงไหนเอ่ย เลยเลขสองมากี่ขีดคะ นับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองกิโลกรัม ห้าขีดนั่นเองค่ะ ลากไปเลย อ่า คงลากเบี้ยวหน่อยนะ แต่ว่าเด็กๆใช้ไม้บรรทัดลากนะลูก ข้อที่สามค่ะ เลยเลขหนึ่งมากี่ขีดคะ นับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งกิโลกรัม เจ็ดขีดนะคะ ลากมาเลยค่ะ ฮึบ อ่า ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะ เลยเลขสองมา ใช่ไหม แสดงว่าสองกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองกิโลกรัม แปดขีดนะคะ เราก็ลากไปเลย ค่ะ หน้านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้าต่อไปคือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ อันนี้เขาให้เราอ่านน้ำหนักแล้วก็เติมคำตอบลงไป ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่านน้ำหนักแล้วได้กี่กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะเด็กๆ เห็นไหมว่าเข็มมันเลยเลขสามมาแสดงว่าเลยสามกิโลกรัมมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเลยมากี่ขีดเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขีดใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่ไปเลยว่าฝรั่งเนี่ยหนักสามกิโลกรัม กับอีกห้าขีดค่ะ อ่า สามกิโลกรัมห้าขีดนะ เด็กๆอาจจะถ้าหากว่าเด็กๆไม่อยากนับ เพราะว่าบางทีขีดมันเยอะใช่ไหมลูก เด็กๆก็สังเกตมันจะมีตรงกลางขีดที่เข้มๆตรงกลางเนี่ย ก็คือเป็นครึ่งทางคือห้าขีดนั่นเองนะคะ จากเลขสามมาเลขสี่มีทั้งหมดสิบขีดใช่ไหม ครึ่งหนึ่งก็คือห้าขีดนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไป ข้อนี้ผักกาดขาวค่ะลูก หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดคะ มันเลยเลขหนึ่งมาเท่าไหร่เนี่ย ห้าขีดใช่ไหม อยู่กึ่งกลางระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองพอดีเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดค่ะ ใส่ไปเลยนะ หนึ่งกิโลกรัมกับอีกห้าขีด อ่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ มาดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ หน้าต่อไป มังคุดนี้หนักเท่าไหร่เอ่ย เลยสองกิโลกรัมมากี่ขีดคะ สองขีดนั่นเอง ก็ใส่มังคุดหนักกี่กิโลกรัม สองกิโลกรัมค่ะ กับอีกสองขีดนะคะ ต่อไปค่ะ มันเทศนะลูก มันเทศนี้ตรงกับเลขสี่พอดีเป๊ะเลย ดังนั้น มันเทศนี้หนักสี่กิโลกรัมพอดีเลยนะคะ ลูกก็ใส่สี่กิโลกรัมไปเลย ไม่มีขีดค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อต่อไปข้อห้าค่ะ อันนี้เขาชั่งลิ้นจี่นะ ลิ้นจี่นี้หนักกี่กิโลกรัมเอ่ย เลยเลขหนึ่งมากี่ขีดคะ หนึ่ง สอง สาม สามขีดนะ ดังนั้นลิ้นจี่หนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกสามขีดค่ะ ใส่คำตอบลงไปเลยนะคะ หนึ่งกิโลกรัมกับอีกสามขีดค่ะ ต่อไปข้อหกนะคะ อันนี้เป็นน้อยหน่า น้อยหน่านี้น้ำหนักเยอะเหมือนกันนะ เลยสองกิโลกรัมมากี่ขีดเอ่ย มันเลยครึ่งมาหนึ่งขีดนะคะลูก อันนี้ก็คือหกขีดนั่นเองนะคะ หรือบางคนอยากนับก็ได้อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็ได้เป็นสองกิโลกรัม หกขีดนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อต่อไปอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ เขาจะให้เรามาเขียนเข็มบนหน้าปัดนะคะ ให้ตรงกับน้ำหนักที่กำหนดให้ค่ะ ซึ่งอย่างข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าแครอทหนักหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดนะลูกนะ อ่ะ เราจะต้องวาดหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดอยู่ตรงไหนเอ่ย หนึ่งกิโลกรัมอยู่ตรงนี้ละ ต้องเลยหนึ่งมาสี่ขีดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นเข็มจะต้องชี้มาตรงนี้นะคะลูก เดี๋ยวเรามาวาดเข็มกันเลย อ่าก็จะ ประมาณนี้นะคะลูกหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีด หนูมีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดเลยนะได้ตรงๆนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะชมพู่หนักสามกิโลกรัมแปดขีดนะเลยเลขสามมาแปดขีดอยู่ตรงไหนเอ่ย ห้าขีดตรงนี้ละหก เจ็ด แปด ตรงนี้นะคะ อ่ะก็ลากมาเลย บางคนอาจจะจุดไว้ก่อนนะครูผึ้งนี่แหละแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดลากมานะ อันนี้ครูผึ้งวาดไม่ค่อยตรงนะเนี่ย นี่ค่ะ ก็จะอยู่ที่สามกิโลกรัม แปดขีดนะตรงนี้นะเส้นนี้นะคะลูก ข้อสามนะคะส้มโอหนักสองกิโลกรัมสองขีดค่ะก็คือเลยเลขสองมาสองขีดนั่นเองเดี๋ยวครูผึ้งจุดไว้ก่อนนะจุดไว้ตรงนี้นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะลากมาเลยค่ะ ปึ๊บ โอ๊ย อ่ะ เส้นเบี้ยวนิดหน่อยนะเด็กๆคะถ้าเด็กๆใช้ไม้บรรทัดมันจะตรงนะอันนี้ครูผึ้งไม่มีไม้บรรทัดนะลูก ใช้เมาส์ปากกาลากมันก็จะลำบากนิดนึงแต่ก็พอดูออกเนาะสองกิโลกรัมกับอีกสองขีดอยู่ตรงนี้นะคะต่อไปสี่กิโลกรัมเก้าขีดค่ะลูก เก้าขีดก็คือเกือบถึงเลขห้าละนะคะอีกหนึ่งขีดจะถึงห้าก็คือต้องชี้มาตรงนี้นั่นเองจุดไว้ก่อนเหมือนครูผึ้งก็ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาไม้บรรทัดลากนะครูผึ้งไม่มีไม้บรรทัดครูผึ้งก็ลากเลย อ่าตรงนี้ค่ะ นี่คือสี่กิโลกรัมเก้าขีดนะตรงจุดนี้เลยนะคะลูกโอเคหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปนี้ให้อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบ ข้อที่หนึ่งเด็กๆก็ต้องดูตรงนี้ค่ะ ที่เขายืนตรงเครื่องชั่งน้ำหนักเนาะอันนี้จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ตรงนี้ คือกี่กิโลกรัมกี่ขีดจะมีเลขเอาไว้ว่า สามสิบเอ็ดจุดเก้า ค่ะหมายถึง สามสิบเอ็ด กิโลกรัมกับอีกเก้าขีดนั่นเองนะเราก็ใส่คำตอบลงไปเลย เรียบร้อยค่ะสามกิโลกรัมเก้าขีดต่อไป คนนี้เสื้อสีชมพูนี่คือแก้วตาหรือเปล่านะอ่ะดูเครื่องชั่งของแก้วตาบ้างค่ะ แก้วตานะคะตรงเครื่องชั่งเนี่ยยี่สิบแปดกิโลกรัมพอดีเลยดังนั้นน้ำหนักของแก้วตาก็คือยี่สิบแปดกิโลกรัมค่ะ เท่ากับยี่สิบแปดกิโลกรัมพอดีนะคะต่อไปค่ะ คนนี้ตรงหน้าปัดเครื่องชั่งโชว์ว่า สี่สิบสี่จุดแปด นะคะหมายถึง สี่สิบสี่กิโลกรัมแปดขีดนั่นเองค่ะใส่ไปเลย เรียบร้อยนะคะ ต่อไปคนสุดท้ายค่ะ ห้าสิบจุดห้า ก็คือ ห้าสิบ กิโลกรัม ห้าขีดนะคะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหน้าค่ะ มาดูหน้าสุดท้ายกันเลย หน้าสุดท้ายนะคะ มาดูน้ำหนักของขุนก่อน อ่ะ ขุนหนักเท่าไหร่เนี่ย ชัดเจนมาก สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะ ดังนั้นตรงนี้เราก็ใส่คำตอบว่า สามสิบเจ็ด กิโลกรัม เก้า ขีดค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไป เด็กผู้หญิงตรงกลางค่ะ เด็กๆก็ต้องดูหน้าปัดนี้นะ ในหนังสือของเด็กๆอาจจะดูชัดกว่าของครูผึ้งนะคะ นี่คือเลขสิบแปดค่ะ เลยเลขสิบแปดมากี่ขีดลูก เลยมาหกขีดใช่ไหมคะ ดังนั้นอันนี้คือแก้วตาเนาะ เสื้อสีชมพูเนี่ยก็คือหนัก สิบแปด กิโลกรัม หกขีดค่ะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปใบบัวบ้างเนาะ ใบบัวเป็นเครื่องชั่งแบบที่เป็นดิจิตอลนะคะ โชว์เลขขึ้นมาเลยก็เป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์ หมายถึงว่าใบบัวหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัมพอดีเนาะ ขีดไม่มีนะคะ ต่อไปค่ะ เขาถามว่าใครเบาที่สุดลูก น่ะ น้ำหนักสามคนนี้ใครเบาที่สุดเลย ก็คือแก้วตานั่นเอง เด็กๆเขียนสวยๆนะ ครูผึ้งใช้เมาส์ปากกาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะลูก อ่า แก้วตาเบาที่สุด ต่อไปใครหนักที่สุดเอ่ย ก็คือขุนนั่นเองค่ะ ขุนตัวอ้วนกว่าเพื่อนเลย น้ำหนักก็เยอะนะคะลูก อ่า ใส่ไปขุนนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ หน้าสุดท้ายหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูผึ้งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ